อะไรคะ มานั่งทำไมตรงนี้คะ หืม พี่โดมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก นั่งทำอะไร จะเอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไรคะ ดูกระดิกหาง หางจะขาดแล้วนะลูก หืม หางจะขาดแล้วเนี่ย กระดิกหางก็นั่นน่ะ ดิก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  no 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 จะเอาอะไร Google ทำอะไรลูก อ่ะพี่โดมานี่มา อ่ะนั่งลงสิ นั่งลงสิ จะเอาอะไร อุ๊ย Google จ๋า Google จ๋า พี่โดจ๋า หนูจะเอาอะไรอ่ะ หืม นั่งมองหน้าจับจ้อง เอ๊ะเอ๊ะ สายตาแบบนี้ อืม อืม อะไรลูก อะไร พี่โด พี่โดจ๋า พี่โดคนสวยอยู่ไหนคะ หืม ดูหน้าพี่โดสิคะเนี่ย หน้าตาเจ้าเล่ห์นะคะ นี่ หนู หนูจะเอาอะไรอะลูก หืม หนูต้องการอะไรคะ ฮะ <laughs> ดูทำหน้า อะดูทำหน้าที่เนี่ย อุ๊ย ทำหน้าอะไรเนี่ย เอายิ้มหวาน ยิ้มหวานกันเร็ว อ้าวเหอะ พี่โดคนสวย ใครสวย ใครสวยพี่โดใช่ไหม พี่โดใช่ไหม Google Google ทำอะไรลูก หืม ทำอะไรคะ อ้าวเหอะ Google ก็สวยเหมือนกัน Google ก็สวยเหมือนกันค่ะ อะไรเนี่ยเราอะหืม พี่โด หน่อย ขอมือหน่อยได้ไหม ขอมือหน่อยได้ไหมคะ ขอมือหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ ขอมือไม่ได้ ใช่ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะคะทุกคน น่าจะมาขอขนมนะคะ อาการแบบนี้คือหน้าตาของคนขอขนมนะคะ ใช่ไหม หืม ใช่ไหมคะอายิ้มหวาน เราไปก่อนนะคะ เราไปก่อนนะคะ Google ไปก่อนนะคะ